นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เอากระทง ลงกระเช้านะครับ นี่กระทงเรากำลังจะ
มองไม่
ลงไปลอยแล้วนะครับ
porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง porjai family
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วัน
ลอยกระท
ลอยกระทงค่ะ
งค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วัดอรุณราชวรารามค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็เดินกันเข้าไปด้านในเลยเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปเลย วันนี้นะคะมาม่านะคะ ไม่มีเวลาทำกระทงให้เด็กๆนะคะ ก็เลยซื้อกระทงมานะคะ ซื้อมา3แบบเลย อันแรกอันนี้นะคะ เป็นกระทงขนมปังนะคะ
ลอยไปปุ๊บไม่น่าจะไปถึงไหนแล้วค่ะปลากินหมด
ปลากินหมดก่อน ของพอเพลินเป็นกระทงใบไม้ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย
ดอกไม้เยอะๆ
ว้าว
ส่วนของจีจีเหมือนจะเป็น ตอนแรกนึกมาม่านึกว่าเป็นพลาสติกนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะแต่นึกว่าเป็นกระดาษ แต่จริงๆแล้วมันทำมาจากใบข้าวโพดนะคะ นี่สวยงามมากเลย
แต่ว่าข้างล่างไม่ใช่ใบตองนะคะ เป็น
ข้างล่างเป็น
กะลามะพร้าว
เปลือกมะพร้าวค่ะ
คนหนูจะเปรียม
ไป
เปลือก
เป็นใบไม้
ใบไม้
กับดอกไม
ส้วยๆของคนนะคะ เป็นใบไม้ของจริงหมดเลยส่วนของจริงก็จะปลอมเยอะหน่อย
<laughs>
เนาะ
เอ๊ เดินเข้าไปในวัดกันเลยนะคะ
อันนี้ของมาม่า อันนี้เป็นทำมาจากผ้า ใช่ไหมคะแบ่งคือพ่อ
ก็มีธูปมีเทียนพร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะ
อันนี้
แต่เราจะไม่จุดเทียนเนาะ
ใช่ เราจะจุดแค่เทียน เราไม่จุดธูป
ใช่ใช่เราจะจุดแค่เทียนแต่เราไม่จุดธูป
ข้างในไปดูกันนะคะ ว่าคนเยอะหรือเปล่านะคะ เราจะไปไอคอนกันนะ แต่ว่า ไปไม่รอด รถติดหนักมากเลยนะคะ
รถติดหนักเลยค่ะ
เลยมาหาวัดใกล้ๆที่เราอยู่กันนะคะ
ต้องบอกว่า มันไม่ไกลบ้านและรถไม่ติดด้วยคนไม่เยอะมากเกินไปนะครับ
ไม่ไกลบ้านรถไม่ติด เฮ้เดินเล่นวิวค่ะรถค่ะ
คือที่จริงพอจะคิดว่าวัดอรุณมันจะเยอะเนาะแต่ว่ามัน
รถมา
ก็คือแบบว่าส่วนมากคนน่าจะไปไอคอนมากกว่า
ใช่แต่จริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนวัดอรุณคนก็เยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้คนไปไอคอนกันเยอะค่ะ
ใช่เมื่อก่อนคนเยอะมาก ใช่
ดูทางเดินสิคะข้างหน้าเนี่ยโหมีร้านค้าเต็มไปหมดเลย
อันนี้ก็ใกล้ทางเข้าวัดแล้วมีร้านค้าขายอาหารค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
เดี๋ยวให้
โอ้มาตรงนี้คนก็ค่อนข้างเยอะแล้ว นี่พอเพลินคะ พอเพลิน
นี่เขามีกระทงเจ้าหญิงขายด้วย ดูกระทงเจ้าหญิง
ร้านขายกระทง พอใจคะ
คะ
ร้านค้าเยอะไหมตอนนี้เมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลยนะคะ
ใช
เมื่อกี้เงีย่บกริบเลย
พอเดินเข้ามานี้เต็มเลยนะคะ มีทั้งร้านกระทง มีทั้งร้านลูกชิ้น ร้านน้ำปั่น นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะภาพมันก็จะมืดหน่อยนะคะ นี่คนก็เยอะเหมือนกันนะในนี้ โอ้มีหอยทอดด้วยป๊าของโปรดเดี๋ยวแวะกินไหมขากลับ นี่ค่ะ ผัดไทย เต็มไปหมดเลย เพลงก็เสียงดังมากเลยนะคะ เนี่ยมาถ่ายให้ดู ร้านกระทงก็มีเยอะนะคะใบละ35 บาทเองนะคะ นี่กระทง35 บาทเองป่ะวะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดอรุณกันเรียบร้อยแล้วเราจริงๆเราอยู่ที่วัดอรุณแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปแล้วเนาะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาภายในวัดอรุณกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ข้างหน้านะคะ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตามเข้าไปแล้วค่ะ
พอเพลินเดินค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ พอใจ ตามกันเข้าไปเลย มาม่ากับเด็กๆก็เดินนำกันแล้วนะครับ
เข้ามาข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปให้ถึงริมน้ำแล้วนะคะ จะดูว่าข้างในคนเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วจะมีที่ให้เราลอยไหมนะคะ นี่เด็กๆก็จะจดใจจ่ออยากจะลอยกระทงกันแย่แล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เดินเข้าไปดูกันเลย
พอเพลินก็เดินอย่างเดียวนะครับ
พอเพลินอยากลอยกระทงปีนี้เป็นปีแรกที่ลอยกระทงแล้วตัวเองรู้เรื่องแล้วนะคะ ทุกทีมาลอยตัวเองก็ยังไม่รู้เรื่องนะ เลยอยากจะลอยนะคะ เพลิน
พอเพลินคะ
อยากลอยกระทงหรือยังคะ
อยากลอยแล้ว
อยากลอยแล้วจีจี้ล่ะคะอยากลอยยัง
อยากลอยมากๆ เพราะว่าไม่ได้ลอยมาประมาณ3 ปีได้แล้วมั้ง
<laughs> มีก็มีคนแต่งตัวหลากหลายมากเลยนะคะ มีแต่งชุดไทยกันมาด้วย แต่ยังไม่เห็นคนที่แต่งฮาโลวีนมาลอยกระทงเลยนะ
มันจะมีด้วยเหรอคะ
แค่เห็นเขาบอกว่าเขาจะแต่งฮาโลวีนมาลอยกระทงกันด้วยนะ
ไม่น่าจะมีนะคะ แล้วเราก็เดินมาใกล้ถึงตรงจุดริมน้ำนะครับ แต่ตรงเนี้ย เขามีอะไรไม่ด้วยไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เขา ไม่รู้อ่ะ เขามีโคมอ่ะ แล้วเขาก็ให้ห้อยตังแล้วก็สาวขึ้นไปเหมือนเสาธงชาติอะค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ สงสัยทำ เหมือนทำอะไรอ่ะกฐินแบบใหม่ด้วย
<laughs>
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเขาใส่ตังขึ้นไปแล้ว
อ๋อโอเค
นี่ไงเขารูดตังขึ้นไปแล้ว
ไปกันต่อ รู้สึกจะมีร้องดนตรีสดด้วยนะ ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างคลึกครื้นนะครับ
มีลอยเทียนด้วยเหรอ
อ๋อนี่อะไรอันนี้เขาเป็นการลอยเทียนนะครับ ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อย อาจจะมีเสียงรอบข้างดนตรีอาจจะค่อนข้างดังนะครับ นี่ดูร้านดนตรีสด
มีดนตรีฟังด้วย ถึงริมน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปลอยกันแล้วนะคะ
พอใจคะ ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ
ก็นิดนึงอะค่ะไม่เคยมาวัดอรุณ
เพลินเดินไปแล้ว
โอ้พอเพลินเดินไปแล้วครับพอเพลินทำไมจะอยากจะไปลอยจะแย่แล้ว
นี่ค่ะ เรามาถึงริมน้ำแล้ว เขาก็มีล่องเรือลอยกระทงนะคะล่องจากวัดอรุณนะคะ ไปพระราม 8นะคะท่านละ50 บาทนะคะ ให้ไปลอยในแม่น้ำกันเองเลยนะคะ บนเรือเลยนะคะนี่
ให้ไปลอยบนเรือเองเลยเหรอคะ
ใช่ แล้วก็มีกระทงขายด้วยนะคะในนี้
อ๋อ โอเคค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ล่องเรือนู่นก็จะไปลอยตรงนู้นกันนะคะ นี่ที่เขาจะมีให้ขายไป
เราจะลอยตรงไหน
ลอยตรงนี้เราไม่ได้ไปลอยในเรือ
อ่ะแล้วพอใจคะเราไปไหนต่อคะ
เดินตรงนู้นค่ะ
ใช่เราไปลอยตรงนู้นค่ะ
ไหน
ตรงนู้นค่ะ
ในการขายกระทงนะครับภายในวัดเลย คนริมน้ำนี่ก็พอสมควรนะครับไม่เยอะและก็ไม่น้อยจนเกินไปดี คนจะได้ไม่เบียดเสียดกันด้วย แต่เดี๋ยวเราจะดูวิธีการลอยกระทงของที่นี่กันว่าเขาจะใช้การชักลอกอะไรยังไงลงเพื่อให้กระทงลงไปนะคะ
ป๊าป๊าเขามีถาดอันใหญ่เลยให้เราใส่ไปทีเดียวพร้อมกันลงไป
อ๋อจะได้ใส่ของครอบครัวเราเองเลยนะฮะ
ใช่
อืม เข้าใจคะ
ค่ะ นี่ เราจะลอยกันนะคะ แล้วนะคะก็จะจุดเทียนแล้วก็จะ เอาลอยกระทงนะคะ แบบใหม่เนาะก็คือ ลงแบบกระเช้านั่นเองนะคะ
อ้าว
ใช่ เดี๋ยวจะมีพี่เจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอากระทงเรานะคะ ลงกระเช้าไปในน้ำนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนกันแล้วนะคะ
อ้าวพอใจหาวแล้วค่ะ
แจ็คมาจากไหนอะคะ
โอ้มามะเตรียมไฟแช็กมาเองด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็พอเพลินถือขนม กระทงอะไรอะคะ
กระทงขนมปังค่ะ
แล้วเดี๋ยวเทียนมันจะไม่หยดใส่แขนพอเพลินเหรอคะ
เดี๋ยวมาปักให้เพลินก่อน ได้ค่ะได้ ไม่หยดลูกมันอยู่ตรงกลางค่ะไม่หยด
พอเพลินคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อุ้ย กลัวเลยอะ <laughs> อยากลอยกระทง
ไม่ต้องกลัวมันอยู่ตรงกลางไม่หยด
ดูหน้าคนอยากลอยกระทง มาคะ เดี๋ยวเราต่อคิวนี้เลยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เอากระทง ลงกระเช้านะครับ มาดู พอใจคะ
มองไม่เห็น
เร็ว เร็ว
ค่ะ
มอง
มองไม่
นี่กระทงเรากำลังจะ
มองไม่
ลงไปลอยแล้วนะครับ
มองไม่เห็น มองไม่
ตัวขนมปังนี่จะไปถึงไหน
โอ้ยหนูเห็นปลาด้วย
ค่ะ
ลอยไปยังลอยไปยัง
ยังอยู่ริมๆอยู่ค่ะ
ไม่เห็น
ไม่มาก็ไม่เห็น มาอุ้มหนูไม่ได้ลูกอุ้มน้องไม่ไหว
นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำของวัดอรุณนะครับ พอใจคะ
กระโปรงเปียกหมดเลยลูก
มามะลอยไปแล้วใช่ไหมคะ
ลอยไปแล้วมาก็มองไม่เห็นป๊าป๊าอุ้มพ่อเพลินยืนหน่อยมาถือให้ นี่ กระทงเรานะคะ
กระทงเพลินอยู่นะ
เห็นไหมเห็นไหมกระทงเพลินอันนี้ กระทงขนมปังอยู่นู่นนี่กระทงพอใจอยู่ตรงนี้ ดูซิมันจะลอยได้ไปถึงตรงไหน เอ้เริ่มลอยออกไปแล้วเห็นไหม
เห็นกระทงอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวดูซิว่าของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ
ขนมปังนู่นไง ยีอยู่นู่น
นี่เริ่มขยับไปเรื่อยๆแล้ว
แล้วมันยังอยู่ตรงนี้ทั้งคืนนะคะ
ไปแล้วค่ะนี่ไงเริ่มขยับออกไปแล้วนี่ไงเห็นไหมพัดไปทางนู้นแล้ว นี่ เห็นกระทงคนอื่นๆด้วย กระทงพอใจกับพอเพลินไปด้วยกันเลยกระทงของ หนุนของมาม่าหนุนลอยไปก่อนแล้ว
เหนียวเจ็บ
เห็นไหมเห็นไหมลอยไปก่อนแล้ว ดูก่อนว่าจะลอยไปถึงไหนค่ะพอเพลินกับพอใจย้อนอยู่ตรงนี้ จะมารวมกลุ่มตรงนี้
เห็นของมาม่าชัดเลย แล้วนะคะ ก็ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพระเป็นเจ้าที่มอบน้ำ ให้เรากินแล้วก็ให้เราใช้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย บ๊ายบาย
ยแล้วพบกันใหม่นะคะ